พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญนะคะ วันนี้ก็คือ ผัดเกี่ยมฉ่ายกระเพาะหมูนะคะทำกันท่ามกลางสายฝนเลยค่ะ วันนี้ฝนตกแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเพาะหมูนะคะ กระเพาะหมูนี้แม่อ้อยซื้อสำเร็จมานะคะ เดี๋ยวนี้ เขามีต้มขายนะคะ เสร็จแล้วแม่อ้อยก็จะนำมาล้างค่ะ วันนี้ล้างด้วยแป้งมันนะคะ ล้างประมาณ 3-4 น้ำค่ะ ความคาวเขาจะไม่มีแล้วนะคะ เนี่ยแบบล้างให้สะอาดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นชิ้นแบบตามที่เราชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยมฉ่ายค่ะแม่อ้อยใช้แบบถุงนะคะ3ถุง ตัวนี้จะเป็นขึ้นช่าย กระเทียมสับพริกไทย แล้วก็พริกจินดาหั่นนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเครื่องปรุงอย่างอื่นเข้าไปดูพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ เสร็จนะคะ น้ำมันเราร้อนแล้วแม่อ้อยใส่ตัวนี้ลงไปเลย กระเทียมสับนะคะ ทีนี้กระเทียมเราหอมได้ที่แล้วค่ะแม่อ้อยใส่ตัวนี้ลงไปเลย กระเพาะหมู เสร็จนะคะแม่อ้อยตามด้วยตัวนี้ค่ะ เกี่ยมฉ่ายนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำมันหอยนะคะ2ช้อนนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ2เหมือนกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ1ช้อนค่ะ1ช้อนนี่คือไม่พูนนะคะสำหรับน้ำตาล ความแซ่บนัวที่ผงปรุงรสปลายช้อนค่ะ เสร็จนะคะแม่อ้อยใส่แป้งข้าวโพดนะคะใส่1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ2ช้อนค่ะ เสร็จตามด้วยตัวนี้ค่ะ พริกจินดานะคะเพิ่มสีสันนะคะ สุดนี้นะคะตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ พริกไทยนี่ถ้าเราโขลกใหม่ๆจะดีมากเลยนะคะ แม่อ้อยก็ใช้วิธีโขลกเอาค่ะ เขาจะหอมแล้วจะอร่อยมาก และท้ายสุดนะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะขึ้นช่ายค่ะ ตอนนี้เองก็เรียบร้อยแล้วเราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เนี่ยรับประกันเลยค่ะว่าไม่มีกลิ่นคาว น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ ผัดเกียมฉ่ายกระเพาะหมูนะคะเคยนะคะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ